40 30
แต่แม่นเว้าเป็น
40 สาวมาแต่ 60 70 80 90
หลาย ผักนอก ใหญ่ขึ้นบ่มีหมองไว้ดอกเนาะ
เออก็ได้เห็นสาวอยู่
สาวๆมาแต่ไหน
เออ
ใหญ่ขึ้นบ่มีหมองไว้ดอก
มันก็สิคือพอมันนั่นว่า
เด็กน้อยผู้มือนี่บ่ต้องบ่พี่ใหญ่อย่าไปว่าคือพ่อคือไผ
ขอบคุณนะคะจำหนูได้ไหมจำได้
นั่นสาวๆข่อยว่า
จำได้น้องมงคลคนสวยของป้าควรไง
ผู้สาวก็ผู้สาวรำคาญ
ผู้สาวบอกโอ้ยผู้บ่าวทำหน่อยตาย
อาจผู้สาวนี่ตอนน้อยๆกอดแม่อยู่ดอกใหญ่ขึ้นมาสิกอดให้บ่
กอดผู้บ่าวแทน
อย่ามานำก้นเขาเขาบ่ให้นำก้นดอก
อืม
ไปกับผู้ไปหยังบ่
น้อยๆทำนี้เพิ่นก็เป็นผู้บ่าวผู้สาวอุ้ยเพราะมันกุ้มถ่วงว่าผู้สาวผู้สาวเฮาก็แนมบ่เห็นเนาะทางนี้บ่ทันมาฮอด
เออผู้สาวเพิ่นน่ะ อืม
สาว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 อยู่สิ
สาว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 
อืม อืมผู้บ่าวใหญ่เอ้ย
สอนโอ้ยเหนื่อย เมื่อวานพาไปเสือนั่นเมื่อกันเป็นพันไม่ควร โอ้ยแบบเขาอ้ายว่าเนาะเนี่ยอยากกินนั่นอยากกินนี่อยากกินนั่นกินนี่
อืม
โอ้ยมันบ่ตัดมาสิค่อยสิมันว่ามันผ่าน
แม่น ขอบคุณนะคะ
เอาเถอะ
ขอบคุณน้องเอสคนงาม
เถียงมันเป็นมันมา
ขอบคุณน้องมงคลคนสวยมีแต่คนสวยคนงามมาบ้านป้าตัวมื้อนี้แม่นี่
เดี๋ยวถามก่อนมาจะบาทขวนนี่
ไปอะละ16
คุณมัน16คุณบ่ต้องเอานมก็กินไปแล้ว
เอา <coughs> เอาอันหนึ่งก็ได้
อันเดียว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ
อัน
ขอบคุณกำลังใจดีๆจาก
อีหยัง
FC ทั่วโลกด้วยนะคะและก็ขอบคุณสาวเอสขอบคุณสาว
มัน 30กว่าบาทคุณได้นี่เมื่อยายบ่มีเงินเอาไว้
มงคลด้วย
อย่าไปกินของเย็นพี่ยายกินบ่ได้ ยายกินบ่ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ
ของเย็นเขาไข่
ขอบคุณ FC รอบนอกด้วยนะคะ
มาบ่มี เอาไว้
มงคลช่วงนี้เงียบเลยเธอเห็นว่า
เอาไว้ไปให้ ยาย เดี๋ยวนมเปรี้ยวก็ต้องเอาหมู่บ้านกินนมเปรี้ยวเด้ออ้ายไข่
ควรแล้วว่าสัน ไอ้นอภาษาอังกฤษนี่เนาะ
บ่หมู่บ้านอ้ายกินนมเปรี้ยวไข่เห็นบ่
ตื่นมาลีดงานซ้อมงานแล้วให้ยังละเอ็ด Hello my friend, thank you so much.
นะ
Welcome to Thailand. Good morning. หนูเห็นป้าควรแล้ว อ๋อ โอเค เห็นแล้วดูคลิปให้ป้าด้วยนะลูก ดูคลิปให้ป้าแล้วก็กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะสนะคนน่ารักคนน่ารัก
ไอ้
Welcome to Thailand. Thank you so much.
ยังก็เอามันติดอีหยัง
เอาบอกกับฝรั่งก็จะน้อยแยกย้ายกันได้เด้อจ้ะเด้อ น้องเอ็ดทำงานซะ อ๋อแล้วแล้ว ทำงานซะ เดี๋ยวป้าคุยกับฝรั่งจะน้อยป้าก็ลงแล้ว คุยกับฝรั่งกับสาวมงคลคนสวย30 บาท
อืม
Mm. But not.
ร้านสาวร้านสายเพิ่ม
หลานสาวหลาน สาว ใส่
Hello, thank you so much.
หลานสาวใด
อันเด็กหน่อย
ลูกกูใด
FC บ่ฮู้แล้วอยู่ในนี้แล้วนี่
อืม
ว้าย
ทักทาย
เดี๋ยวดิ
Welcome to Thailand. Thank you so much.
ได้
ไปควร ไรนี่ยังค่ะ
หนูเห็นป้าควร
โอ้ยนมมันสิขาดได้อีกกูมึง
ตัวเป็นๆแล้วว่าจันหวา
ขาดก็ได้ดอกขาดข้าวก็อยู่มือละร้อยเลย
เดี๋ยวรอได้
ส่งไปจังสิ
7
หมู่ว่าไปซื้อของให้หมู่ไอ้เลยมึงกับไปพันเขา
ไอ้ 8กับ 6
คนเดียว
เป็น10
บักเวลาบัดนี้เขาไปขายของอยู่กรุงเทพแล้ว
8กับ 6เป็น 14
เขาว่าสิโอนไปเขาโรงเรียนอย่างอื่นเขาบ่ทันให้ไปดอก
ออกมาได้บ่ละกัด
แต่เอากินมาขวด ไปทางไหนก็ครับ
ออกได้บ่ละกัด ถ้าเขาหลอกบ่ได้ออกมาเด้อ
โอ้ยหอบกับไต
ป้าควรตัวเป็นๆก็เดินอยู่นี่ไง
มือ มันแม่นเรียน10บ่ละควร เรียนหน่อยเรียนหนึ่งเป็นหน่อยเบิดเลยลูก
ยกมือละบางทีเขากล่อง
เออยก แก้วตัวนี้โอ้ยอย่าทำให้เขากองกูถูก บุกมูเนาะ
อืม
จำได้อีไร เอาดิเราขึ้นมากินดีแต่เนาะ
Thank you so much. Welcome to Thailand. I'm from Thailand. Thank you. หนูจะแอบปลอมตัว ปลอมตัวเป็นใครเอ่ย <coughs> โอ้ย ไอ้กระกอกแกกไอ้กระดกกระแดก จ๊ะเอ๋ มาแล้วมาแล้วป้ากวนมาแล้ว มาคุยกับน้องมงคล1 นาทีก็จะลงแล้วนะคะ